จบไปแล้วนะกับงานบุญวันนี้เอ้ยวันนี้เรามาอีกงานหนึ่งอะเนี่ยเดี๋ยวเรียกว่ามีอีเวนต์แน่นๆเลยนะคะ ข้างหลังนะคะจะเป็นวัดแม่ลายเนาะวันนี้นะคะก็เป็นพิธีกฐินแล้วก็บวกกับพิธีอัญเชิญพระประธานมาประดิษฐานที่นี่เนี่ยดูเป็นทางการป่ะ <laughs> เพิ่งเสร็จพิธีนะอยู่ที่เนี่ยจะเป็นอำเภอฮอดนะคะวัดแม่ลายนะบรรยากาศดีมากนะตอนนี้เมื่อกี้ที่ปุ๋ยเช็คเนี่ยประมาณยี่สิบสี่องศานะในตอนเวลาเกือบเที่ยงนะเอาจริงๆคือที่เห็นอยู่แล้วลมลมแรงมากนะเพิ่งเสร็จพิธีกรรมเพิ่งเสร็จพิธีแล้วเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะคะซึ่งระหว่างนี้ที่นี่จะเป็นชุมชนกะเหรี่ยงนะนี่ได้เห็นเนาะแล้วก็จะมีเดี๋ยวปุ๋ยจำให้ดูนะจะมีชุมชนกะเหรี่ยงนะคะที่ที่มาร่วมงานกันนะคะแถวๆนี้แล้วก็มีโรงทานน่ารักน่ารักนะคะของชาวกะเหรี่ยงนะนะชุด colorful เวอร์ นี่ปีหน้านี่เราจะใส่ชุดนี้กันบ้างดีไหม งานกฐินงานกฐินนะปีหน้าใส่ชุดนี้นะคะนี่ เรียกว่าเป็นงานโรงทานของที่นี่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างดีไหม เฮ้ยจริงๆเรานี่ชอบโรงทานมากเลยนะ เออดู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 นะ ดูดูน่ากินดูน่ากินนะข้างนอกเนี่ยจะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะเหมือนเรามาอยู่บนบนบนเขาจริงๆนะเพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยได้ดูข้างหน้าเราบรรยากาศข้างหน้าเราเนี่ยคือแบบ เหมือนอารมณ์เป็นลานกลางเต็นท์เนี่ย วิวสวยมากโอ้โหเรียกว่า มาเที่ยววัดนะคะแต่ว่าเราได้วิวหลักล้านมาด้วยนะ สวยมากเลยอะ อากาศบริสุทธิ์เวอร์ลมแรงมาก นะคะที่นี่นะ มา ทำบุญด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยนะคะเออแล้วไว้เราจะมีทริปกันอยู่เรื่อยๆนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเข้าเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะเราก็จะอยู่กันอีกประมาณวันสองวันนะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะ นะฮะนี่ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ <laughs> ระหว่างนี้อุ้ยเขามีไอติมด้วยนะ มีอะไรกินบ้างเนี่ย เออเดี๋ยวไปดูของกินนะเดี๋ยวเราจะไปกิน ไอติมเราจะไปดูของกินกันดีกว่านะมีอะไรน่ากินบ้างนะ มีอะไรกินบ้างอะจ๊ะ ดูสิ
เออ
อะไรอะคะอะไรอะ
ลาบคั่วครับลาบหมูคั่ว
โอ้
ครับ
สาธุจ้าโอ้นี่ของกินเพียบของกินเพียบนะ
พี่ไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูตามไป
เฮ้ยเขามีไอติมด้วยอ่ะโอ้ยอยากกินไอติมจังเลยอ่ะ เอาละ ขอสักอันนึงได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้า ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปกินไอติมก่อนนะครับ